ร้านข้าวมันไก่ ส.มหาชัย พิษณุโลก แต่ร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อยู่เส้นทางถนนลื่นลม ขอนแก่น ทางไปสถานีรถไฟ ตรงหัวมุม ซอยที่จะไปตึกคอมและโรงแรมโคสะ ร้านไม่ได้ขายแต่ข้าวมันไก่ จะมีร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นขายอยู่ด้วยเคียงข้างกันด้วยค่ะ ทีแรกคิดว่าเก้าอี้นั่งมีไม่เยอะ เดินเข้าไปในซอยมีหลายตัว ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่นั่งทานค่ะ ข้าวมันไก่ ไก่ชิ้นหนานุ่ม ไม่มีความคาวเลยค่ะ ข้าวก็เช่นกัน มีความนุ่ม มีรสชาติไม่แข็ง น้ำซุปก็ร้อน ก๋วยจั๊บน้ำข้นก็ข้นสมชื่อ เครื่องก็เยอะ อย่างละห้าสิบบาท คุ้มค่ะ อิ่มจนจุก กินแทบไม่หมดเลยค่ะ ส่วนของน้ำจิ้มข้าวมันไก่ จะอยู่ในขวดโหล รสชาติเข้มข้นกำลังดีค่ะ ที่พิเศษกว่านั้น มีเครื่องเคียงให้ด้วยค่ะ มีพริกสด ขิง แล้วก็กระเทียมด้วยค่ะ